ฟังก์ชันตรีโกณมิติ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของส่วนโค้งของวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับนักเรียน คูณลำดับ x y โดยที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากัน1สมการก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองแต่ในที่นี้ รัศมีเป็น1นะครับ1หน่วยนะครับ อาจจะเป็น1เซน1นิ้ว1ฟุตก็แล้วแต่นะครับแต่ถือว่าเป็น1หน่วยเหมือนกันหมดนะครับ จากรูปนี้ก็เป็นวงกลม1หน่วยจุดศูนย์กลางอยู่ที่0 0รัศมี1หน่วยนะครับ ก็จะตัดแกน x ทางด้านขวามือที่พิกัด10ด้านบนตัดแกน y ที่พิกัด01ด้านซ้ายก็จะตัด กับที่พิกัด -10 ด้านล่างก็ตัดกับพิกัดแกน y อยู่ที่0 -1 นะครับ ทีนี้ มารู้จักอีกค่าหนึ่งก็คือค่าทีตานะครับทีตา นะครับ ในเรื่องของตรีโกณเนี่ยเราจะใช้ทีตาเนี่ย หมายถึงอะไรหมายถึงความยาวส่วนโค้งของวงกลมนะครับโดยพิกัดจะเริ่มจากพิกัด10ตรงนี้เสมอนะครับในทางตรีโกณ วัดไปตามส่วนโค้งนะครับ ถ้าทีต้า ว้าวเวียนไปทางแบบทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยก็คือมากกว่า0นะครับวัดจากส่วนโค้งจาก10ไปทางทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับอย่างเช่น นี่คือส่วนโค้งที่วิ่งมาทางด้านบวกนะครับ ทีต้าจะเป็นบวกเป็นจำนวนจริงบวกนะครับ นี่ยาวมาครึ่งรอบ มานี้ อาจจะยาวมาถึง1รอบ นะครับแล้วแต่นะครับ อันนี้คือทีต้าเป็นบวกแต่ถ้า มาทางนี้อันนี้ทีต้าเป็นลบนะครับน้อยกว่า0นะครับวัดจากพิกัด10ที่ทางตามเข็มนาฬิกานะครับอันนี้คือ1รอบแต่ทิศทางเป็นลบนะครับ มาถึงตรงนี้ก็เป็น1รอบนะครับทิศทางเป็นลบเหมือนกัน ทีนี้ถ้ามันเกินรอบล่ะ ครับอย่างเช่นดูทางบวกนะครับ ถ้าเกินรอบในตรีโกณของเราเนี่ย เราจะมีวงข้างในนะครับอีกหนึ่งวงนะครับเป็นตัวบอกว่า มันเกินรอบนะครับแต่ถ้าไม่เกินรอบเขาจะไม่เขียนนะครับวงตรงนี้ อันนี้ครูจะแสดงว่ามันเกิน1รอบ เห็นว่านี่ความยาวส่วนโค้งไปทางบวก อันนี้จะเห็นว่า1รอบละนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้ามาถึงตรงนี้ก็1รอบครึ่งนะครับ สังเกตดูจากตรงนี้นะครับข้างในถ้าเกิน1รอบจะมีวงข้างในอย่างนี้ขึ้นมานะครับเป็นตัวบ่งบอกว่า มันเกิน1รอบนะครับ ทีนี้ลองมาดู แบบทวนเข็มนาฬิกานะครับลองมาดูแต่ละว่าพิกัด ค่าทีต้าเป็นเท่าไหร่นะครับ เห็นว่าสมการของเราเนี่ยมันคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากัน1นะครับ ถ้าความยาวส่วนโค้งเนี่ย วิ่งมาอันนี้ความยาวส่วนโค้งนะครับ วิ่งมาถึงตรงนี้ เลยมานี่เลย มาถึง1รอบพอดี ถามว่าความยาวส่วนโค้งตรงนี้เป็นเท่าไหร่ จากสูตรสมการ จากวงกลมที่เคยเรียนมาเนี่ยสูตรเส้นรอบวงของวงกลมเนี่ยก็คือ2พาย r 2พาย r นะครับหน่วย แต่ว่า r ของเราเนี่ยมันเป็น1เพราะฉะนั้นมันก็เป็น2พายคูณ1ก็คือ2พายหน่วยนั่นเองนั่นแสดงว่าส่วนโค้งของวงกลมตรงนี้ทีต้าของเราเป็นเท่าไหร่ ทีต้าของเราก็คือ2พายนั่นเองนะครับ ถ้า ความยาวส่วนโค้งมาแค่ครึ่งเดียวล่ะ ครับตรงนี้ ทีต้าก็คือเป็นบวกเหมือนกันทีต้าก็จะเป็นพายหน่วยนะครับเพราะเมื่อกี้มัน2พายครึ่งหนึ่งก็เป็นพายหน่วย ถ้า มันมาแค่นี้ล่ะแค่ไปส่วนปลายส่วนโค้งไปอยู่ที่จุดนี้จุดด้านบนของแกน y เนี่ยนะครับ ถามว่าส่วนโค้งนี้เป็นเท่าไหร่ทีต้าเป็นเท่าไหร่ ทีต้าก็คือความยาวส่วนโค้งนะครับก็จะเป็นพายส่วน2นะครับเพราะว่าครึ่งรอบมันพาย แบ่งครึ่งก็คือพายหารด้วย2หรือ1ส่วน2คูณด้วยพายหรือ1ส่วน2ของพายนั่นเองนะครับ นี่นั้นแสดงว่าส่วนโค้งแค่นี้คือ พายส่วน2ถ้าถึงตรงนี้ก็คือ พาย ถ้าเลยไปถึงตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น3พายส่วน2นะครับหรือ3ส่วน2ของพายนะครับเพราะว่ามันเกิดจากครึ่งรอบไปบวกกับพายส่วน2นะครับพายบวกพายส่วน2ก็เป็น3พายส่วน2นั่นเองนะครับ พอมาชนครบวงก็เป็น2พายนะครับซึ่งนักเรียนรู้แล้วเมื่อกี้นะครับจะเห็นว่าสังเกตว่านี่คือพายส่วน2บวกอีกพายส่วน2ก็เป็น2พายส่วน2ก็คือพาย บวกอีกพายส่วน2ก็เป็น3พายส่วน2บวกไปอีกพายส่วน2ก็เป็น4พายส่วน2ก็คือ2พายเห็นว่ามันจะตรงกันนะครับอันนี้คือความยาวส่วนโค้งทีต้า นะครับกรณีเป็นบวก อันนี้คือกรณีที่แบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับก็อาจจะเป็นส่วน2นะครับส่วน4นะครับ ก็คือแบ่งเป็น ลงที่แกน x แกน y นะครับพิกัดอยู่ที่แกน x แกน y ถามว่าทีต้าเป็นเท่าไหร่ได้บ้างนะครับทีนี้เรามาดูกรณีที่มันไม่ใช่เป็นอยู่ที่แกน x กับแกน y นะครับพิกัดที่ได้ พิกัดที่ทีต้าวิ่งไปเนี่ยไม่ได้อยู่บนแกน x แกน y แบบ4จุดนี้นะครับ เช่นกรณีแบบนี้ ครูแบ่ง ส่วนโค้งออกเป็นอย่างนี้นะครับเห็นว่าส่วนโค้งของเราเนี่ยเดิมมันมีแค่จุดที่แกน x กับแกน y ตอนนี้ครูเพิ่มจุดแบ่งจุดตรงนี้อยู่กึ่งกลางนะครับ อยู่กึ่งกลางเลยก็คือส่วนโค้งตรงนี้กับส่วนโค้งตรงนี้ยาวเท่ากันนะครับตรงนี้ส่วนนี้ก็ยาวเท่ากันครูเพิ่มจุดสีแดงแบ่งครึ่งเข้าไปอีก ครับแบ่งครึ่งเข้าไปเห็นว่าวงกลมหนึ่งรอบจะมีแบ่งส่วนออกเป็นทั้งหมด8ส่วน8ส่วนนี่คือ2พายแบ่งเป็น8ส่วนเพราะฉะนั้นพายหนึ่งก็คือแบ่งเป็น4ส่วนนั่นเองนะครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยของวงกลมเนี่ยคือพายแบ่งออกเป็น4ส่วนเนี่ย1 2 3 4นะครับมี4ส่วน แต่ละพิกัดตรงนี้มันก็คือส่วน4นั่นเองแต่ว่าไอ้จุดเขียวข้างบนเนี่ยมันไปซ้ำกับอันเดิมซึ่งคือพายส่วน2เพราะฉะนั้นส่วน4ส่วนมากเราก็จะใช้เฉพาะสีแดงนะครับเช่นส่วนโค้งยาวแค่นี้ ก็คือ พายส่วน4หรือ1ส่วน4ของพายเพราะว่าครึ่งรอบเนี่ยมันคือพายอันนี้มายาวแค่1ส่วน4ของครึ่งรอบก็คือของพาย นี่คือ1ส่วน4ของพายหรือพายส่วน4ถ้ายาวมาถึงตรงนี้ก็คือจุดเดิมที่เรียนมาแล้วเมื่อกี้คือพายส่วน2หรือ2พายส่วน4นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้บวกไปอีกพายส่วน4ก็เป็น3พายส่วน4ทีต้าเป็น3พายส่วน4ตรงนี้ก็คือ4พายส่วน4หรือพายซึ่งเมื่อกี้ก็ ข้ามมาแล้วนะครับบวกไปอีกพายส่วน4ตรงนี้ก็จะเป็น5พายส่วน4ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้คือ6พายส่วน4แต่ว่ามันทอนเป็นอย่างต่ำก็คือ3พายส่วน2นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อกี้ เรารู้แล้วนะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็น ทีต้าก็จะเป็น เท่าไหร่ครับตรงนี้ก็เป็น1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมครับนี่คือ7ส่วนนะครับก็คือ7พายส่วน4นั่นเองนะครับทีต้าเป็น7พายส่วน4หรือ7ส่วน4ของพายนะครับ พอมาถึงครบรอบก็คือ8พายส่วน4หรือ2พาย นั้นจะเห็นว่ากรณีเป็นส่วน4เนี่ย มันจะมีแค่จุดสีแดงตรงนี้เนี่ยพายส่วน4แล้วโดดข้ามมานี่เลยก็คือ3พายส่วน4เพราะ2พายส่วน4มันคือพายส่วน2พอมาที่4พายส่วน4ก็คือพาย สีแดงอีกทีตรงนี้ก็คือ5พายส่วน4ตรงนี้6พายส่วน4ก็คือ3พายส่วน2ตรงนี้ก็7พายส่วน4ตรงนี้ก็คือ8พายส่วน4ก็คือ2พาย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพายส่วน4เราจะใช้เฉพาะสีแดงเป็นข้อสังเกตนะครับ สีแดง นั้นจะเห็นว่าเมื่อกี้ จุดที่อยู่บนแกน x ตรงนี้จะเป็น0ทางซ้ายจะเป็นพาย วนมารอบนี้ก็จะเป็น2พายนะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างบนจะเป็นพายส่วน2ลงจุดปลายมาอยู่ที่ข้างล่างจะเป็น3พายส่วน2เห็นว่าส่วน2จะอยู่บนกับล่างจำนวนเต็มจะอยู่ซ้ายกับขวาถ้าเป็นส่วน4จะเป็นสีแดงนะครับข้อสังเกตนะครับความยาวส่วนโค้งจะเป็นส่วน4ถ้าเป็นลงที่จุดสีแดง4จุดนี้ อันนี้กรณีที่มันไม่ใช่แบ่งแบบเป็นแบบนี้ล่ะเปลี่ยนใหม่ พายหนึ่งแบ่งเป็น3ส่วนนะครับแสดงว่ารอบหนึ่งแบ่งเป็น6ส่วน อันนี้หมายความว่าอะไรพายหนึ่งแบ่งเป็น3ส่วนก็เท่ากันนี่1ส่วน2ส่วน3ส่วนนี่คือครบพายพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นความยาวส่วนโค้งแค่นี้เป็นเท่าไหร่ทีต้าของเราก็ต้องเป็น1ส่วน3ของพายหรือพายส่วน3ตรงนี้ก็คือ2พายส่วน3นะครับหรือ2ส่วน3ของพาย เห็นว่าจุดตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับนะต้องมองข้ามจุดนี้ไปถ้ากรณีเป็นส่วน3 พอถึงตรงนี้ก็คือพายหรือ3พายส่วน3ลงมาข้างล่างตรงนี้ก็เป็น4พายส่วน3ตรงนี้ก็เป็น5พายส่วน3พอมาครบรอบก็2พายนะครับหรือ6พายส่วน3อันนี้คือกรณีส่วน3สรุปแล้วกรณีส่วน3จะมี4จุดนี้นะครับเป็นข้อสังเกตว่าพายหนึ่งต้องแบ่งเป็น3ส่วนให้สังเกตว่าจุดที่1อยู่ตรงนี้จุดที่2อยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่3จะอยู่บนแกน x ทางด้านซ้ายจุดที่4อันนี้จุดที่5จุดที่6ก็คือซ้ำกับ พิกัด10นะครับนั้นจุดที่ใช้จริงๆที่เป็นส่วน3จะมี4จุดนี้นะครับ ต่อไปกรณีแบ่งเป็น6ส่วน แบ่งเป็น6ส่วนก็คือส่วน3เมื่อกี้เนี่ยส่วน3จะมีจุดที่ครูทำไฮไลท์นี่นะครับสีเขียว4จุดนี้นี่คือส่วน3 1พายส่วน3 2พายส่วน3 4พายส่วน3แล้วก็5พายส่วน3ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น พายหนึ่งแบ่งเป็น6ส่วนจะเห็นว่าจุดที่ครูใส่สีแดงๆไว้เนี่ยอันนี้จะเป็นส่วน6เพราะว่าไอ้จุดอื่นที่เป็นสีเขียวมันไปซ้ำกับจุดอื่นนะครับ รวมทั้งสีน้ำเงินทางซ้ายกับขวาเนี่ยก็จะซ้ำกับจุดอื่น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทีต้า ยาวแค่นี้ทีต้าก็คือ พายส่วน6หรือ1ส่วน6ของพาย ส่วนตรงนี้2พายส่วน6ก็ซ้ำกับพายส่วน3ความยาวแค่นี้ก็คือ3พายส่วน6ก็คือพายส่วน2อันนี้ก็คือ4พายส่วน6ก็คือ2พายส่วน3ก็ซ้ำกับอันเดิมเราจึงสนใจที่สีแดงตรงนี้นะครับตรงนี้คือ เท่าไหร่ครับ1 2 3 4 5 5พายส่วน6นะครับ5พายส่วน6ตรงนี้ก็พายตรงนี้7พายส่วน6ตรงนี้ซ้ำนะครับ ตรงนี้ซ้ำ มันคือ8พายส่วน6ก็คือ4พายส่วน3นะครับตรงนี้ก็ซ้ำก็คือ3พายส่วน2นั่นเองนี่ก็ซ้ำอีกนะครับนั้นเลยมาถึงตรงนี้ก็จะเป็น11พายส่วน6เพราะอะไรเพราะว่า1 2 3 4 5 6นี่คือพายบวกไปอีก7 8 9 10 11ตรงนี้คือ11พายส่วน6นะครับ ตรงนี้ก็คือ2พายหรือ12พายส่วน6เพราะว่ารอบหนึ่งมันแบ่งเป็น12ส่วนนะครับพายหนึ่งมันเป็น6ส่วน เห็นว่าส่วน6จริงๆแล้วจะใช้แค่สีแดง4จุดนี้เท่านั้นนอกนั้นจะไปซ้ำกับจุดอื่น ครูจึงใส่เป็นสีเขียวไว้นะครับนั้นเวลาไปหาว่าส่วนโค้งทีต้าเป็นเท่าไหร่ตรงนี้จะเป็นพายส่วน6เลยมาถึงสีแดงตรงนี้จะเป็น5พายส่วน6เลยตรงนี้ไปเป็น7พายส่วน6แล้วพอมาถึงจุดทางขวามือตรงนี้อยู่ในควอดแรนต์ที่4จะเป็น11พายส่วน6นี่คือกรณีส่วน6นะครับ นั้นเห็นว่าก็จะมีส่วน2จะอยู่ตรงไหนอยู่ข้างบนพายส่วน2นะครับ อยู่ข้างบนนี่ตรงนี้พายส่วน2ลงมาถึงข้างล่าง3พายส่วน2ครับ ถ้าเป็นส่วน4จะอยู่4จุดนี้ตรงนี้คือ พายส่วน4ตรงนี้จะยาว3พายส่วน4ตรงนี้จะเป็น5พายส่วน4ตรงนี้จะเป็น7พายส่วน4นะครับถ้าเป็นส่วน3นะครับ ส่วน3ตรงนี้จะเป็นพายส่วน3ยาวแค่นี้จะเป็น2พายส่วน3แล้วเลยมาตรงนี้เป็น4พายส่วน3ตรงนี้เป็น5พายส่วน3นะครับ ถ้าเป็นส่วน6ส่วน6ก็จะเป็น ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นพายส่วน6เลยมาถึงตรงนี้จะเป็น5พายส่วน6ตรงนี้7พายส่วน6เลยมานี่เป็น11พายส่วน6ครบแล้วนะครับทีต้าใน1รอบ นะครับนี่กรณีเป็นบวกถ้าเป็นลบก็ทำแบบเดียวกันแต่ว่า มัน ความยาวของมันหมุนไปทางด้านตามเข็มนาฬิกาดังนี้นะครับเช่น ความยาวแค่นี้นะครับ เช่นความยาวแค่นี้ นะครับ ความยาวแค่นี้ ถามว่าทีต้าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ เห็นว่าความยาวส่วนโค้งมันวิ่งมาแค่1ใน4ของวงกลมก็คือลบพายส่วน2นะครับมันก็ขึ้นไปข้างบนเป็นพายส่วน2ลงมาข้างล่างตรงนี้ก็ต้องเป็นลบพายส่วน2ไปตรงนี้ก็เป็นลบพาย ตรงนี้ก็เป็นลบ3พายส่วน2พอครบรอบแต่ว่าลูกศรชี้มาทางนี้เพราะมันหมุนมาตามเข็มก็จะเป็นลบ2พายนะครับ ก็จะเหมือนกับแบบทวนเข็มนะครับ ต่อไปถ้าแบ่งเป็น4ส่วนก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ เช่น วิ่งมาถึงตรงนี้ อันนี้ก็คือพายส่วน4ลบพายส่วน4นะครับ วิ่งมาถึงตรงนี้ ลบ3พายส่วน4ข้ามไปนี้นะครับลบ5พายส่วน4วิ่งมานี่ลบ7พายส่วน4นะครับ เนาะอันนี้กรณีส่วน4เป็นลบนะครับ ต่อไปถ้าเป็นส่วน3ล่ะ ลงมานี่ อันนี้คือ พายส่วน3ตรงนี้2พายส่วน3ตรงนี้ซ้ำนะครับ3พายส่วน3ก็คือพายแต่เป็นลบนะครับตรงนี้ลบ4พายส่วน3ถ้าแค่นี้ลบ5พายส่วน3นะครับ ถ้าเป็น6ส่วนล่ะ แบ่งเป็น6ส่วนเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ จุดที่ใช้ก็คือสีแดงนี่นะครับ ถ้าตรงนี้ล่ะลบพายส่วน6วิ่งเลยมานี่ลบ5พายส่วน6วิ่งขึ้นไปนี่ลบ7พายส่วน6วิ่งเลยมาตรงที่จุดนี้นะครับก็จะเป็นลบ11พายส่วน6นะครับนี่กรณีส่วน6แต่เป็นลบนะครับ ทีนี้ถ้าเกินรอบล่ะ นะครับทีนี้คุณจะใส่จุดทั้งหมดเลยนะครับ ไว้เลยภาพเดียวกันข้อสังเกต ตัดแกน x แกน y นะครับแกน x ตรงนี้จะเป็น 0ตรงนี้จะเป็นพายข้างบนจะเป็นพายส่วน2ข้างล่างจะเป็น3พายส่วน2ถ้าเป็นสีเขียวตรงนี้4จุดนี้จะเป็นส่วน4นะครับ สีเขียวตรงนี้จะเป็นส่วน4นะครับถ้าเป็นสีแดงนี้จะเป็นส่วน3นะครับในข้อสังเกตนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าจะเป็นส่วน6นะครับ4จุดนี้ นี่คือส่วน6นะครับ เพราะฉะนั้น จะเป็นกรณีเกินรอบนะครับ ลองดูนะครับครูจะให้วิ่งเกินรอบไป เอาใหม่นะครับเริ่มใหม่ อันนี้คือพาย นะครับ ถ้าตรงนี้ก็3พายส่วน2ถึงตรงนี้ก็2พาย เห็นว่านี่เกินรอบสังเกตดูจากข้างในนะครับสมมติว่าหยุดตรงนี้ ตรงนี้ถามว่าส่วนโค้งเป็นเท่าไหร่ ส่วนโค้งของเราไม่ใช่แค่ครึ่งรอบตรงนี้แล้วนะครับของมันคือต้องเป็นไงครับ ต้อง เดี๋ยวเพิ่มค่านิดหนึ่งมันไม่ใกล้เคียงนะครับเพราะว่า ส่วนโค้งครึ่งรอบมันต้อง 3.14 หรือ1พายหน่วยนะครับหรือพายหน่วย แต่ว่าของเรามันมีข้างในนะครับก็คือ1รอบบวกกับอีกพาย1รอบก็คือ2พาย2พายไปบวกกับเส้นรอบก็คือเส้นนี้นะครับเนี่ยพาย จึงเป็น3พายนั่นเองวงกลมวงนี้นะครับอย่างเช่นนะครับอย่างนี้ก็จะเป็น3พาย ถ้าเลยไปอีก นะครับ ถ้าเลยไปถึงตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเรากดขึ้นไปนิดนึง ตรงนี้นะครับก็จะเป็น4พายนะครับเพราะมัน2รอบ จะเห็นว่าข้างนอกมันมีแค่รอบเดียวเพราะว่ามันบนทับยังไงมันก็เห็นแค่รอบเดียวนะครับไอ้ตัวเลขตรงนี้ที่ครูโชว์ให้ดูก็จะเห็นว่ามันมีแค่รอบเดียวนะครับนักเรียนต้องสังเกตข้างในนะครับว่าถ้ามีวงข้างในแสดงว่ามันเกินรอบแล้วแสดงว่าอันนี้มันรอบที่1อันนี้รอบที่2นั่นเองนะครับก็คือ2รอบรอบละ2พายก็เป็น4พายนั่นเองนะครับ นั้นถ้าเกิดกรณีที่มันไปตกจุดอื่นๆล่ะนะครับถ้าเกิดรอบเช่น เอาใหม่นะครับเดี๋ยวกูจะให้วิ่งเกินรอบนะครับทีนี้จะไล่ใหม่เลย วิ่งเลยมาถึงนี้นะครับ สมมติวิ่งไปถึงตรงนี้ ปั๊บตรงนี้นะครับ ถามว่าตรงนี้ ส่วนโค้งของเราเป็นเท่าไหร่ถ้าแค่นี้มันพายส่วน6แต่จริงๆเราใช่แค่นี้ไหมไม่ใช่มันวิ่งผ่านข้างในมา1รอบแล้วบวกอีกพายส่วน6นั่นหมายความว่าอะไรส่วนโค้งของเราต้อง1รอบไปบวกกับอีกพายส่วน6ตรงนี้1รอบคือ2พาย2พายบวกพายส่วน6เข้าไปนั่นเองก็คำนวณ2พายบวกพายส่วน6จะได้เท่าไหร่ล่ะ นะครับ2พายบวกพายส่วน6 บวกเข้าไปนะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้ เมื่อกี้มันส่วน6รอบหนึ่งมัน12 12บวก1ก็เป็น13นั่นเองเอา2พายบวกพายส่วน6ก็จะเป็น13พายส่วน6นั่นเองนะครับเอาถ้าเลยไปอีก นะครับ เลยไปอีกตรงนี้นะครับถามว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ นะครับถามว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ก็คือ1รอบบวกกับอีกพายส่วน4ถูกไหมครับ1รอบคือ2พายก็เอา2พายไปบวกพายส่วน4แต่1รอบกรณีแบ่งเป็น4ส่วนมันแบ่งเป็น8ส่วนใช่ไหมครับรอบหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8บวกอีก1ก็เป็น9นั่นเอง ก็คือ9พายส่วน4หรือเอา2พายบวกพายส่วน4ก็จะได้9พายส่วน4เช่นเดียวกันนะครับนั้นความยาวส่วนโค้งของเราคือ1รอบบวกพายส่วน4เลยไปอีกนิดนึงนะครับ เลยอีกนิดนึงถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะอ่านว่าค่าเท่าไหร่นะครับก็1รอบไปบวกอีกเท่าไหร่ครับตรงนี้พายส่วน3นะครับก็2พายบวกพายส่วน3เป็นเท่าไหร่ล่ะ2พายบวกพายส่วน3ถ้ากรณีส่วน3รอบหนึ่งมัน6ส่วนใช่ไหมครับ6บวก1ก็เป็น7นะครับก็เป็น7พายส่วน3นั่นเองหรือเอา2พายบวกพายส่วน3ก็ได้7พายส่วน3เช่นเดียวกัน นะครับ เลยไปถึงข้างบนตรงนี้ นะครับถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเลยไปเลย ถึงตรงนี้เลยนะครับเป็นเท่าไหร่ ส่วนโค้งอย่างนี้นะครับก็คือ1รอบของวงกลมก็คือ2พายไปบวกอีกพายส่วน2 2พายไปบวกพายส่วน2ก็จะเป็น5พายส่วน2นั่นเอง1รอบมัน4ส่วนใช่ไหมครับเพราะว่ามันแบ่ง1 2 3 4บวกอีก1เป็น5นะครับแต่ละส่วนมันต้องเท่ากันนะครับก็จะเป็น5พายส่วน2เลยไปถึงตรงนี้ นะครับเลยไปถึงตรงนี้ ย้อนมานิดหนึ่งนะครับถึงตรงนี้ ตรงนี้อ่านค่าเท่าไหร่1รอบบวกกับอีกเท่านี้ก็คือ2พายไปบวกอีก2พายส่วน3นั่นเองนะครับ ตรงนี้2พายส่วน3เพราะจุดสีแดงขึ้นนี้นี่คือ1พายส่วน3ตรงนี้2พายส่วน3ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็คือ2พายไปบวกกับ2พายส่วน3นั่นเอง2พายบวกกับ2พายส่วน3เป็นเท่าไหร่ล่ะ1รอบมัน6ใช่ไหมครับ6 7 8ก็เป็น8พายส่วน3นั่นเองนะครับตรงนี้8พายส่วน3เลยไปตรงนี้ นี่เป็นเท่าไหร่ เมื่อกี้เป็น1รอบไปบวกอีกเท่าไหร่ครับตรงนี้ บวกอีกตรงนี้คือส่วน4นะครับ1ส่วน4ตรงนี้คือเท่าไหร่3พายส่วน4ก็เอา2พายไปบวก3พายส่วน4 2พายไปบวก3พายส่วน4ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 2พายแต่ว่าส่วน4ของเราต้องแบ่งเป็น8ส่วนนะครับก็เป็น8 9 10 11นั่นเองนะครับ ก็เป็น11พายส่วน4นะครับ เอา2พายไปบวกกับ3พายส่วน4นะครับก็จะได้11พายส่วน4นั่นเองนะครับ ต่อไป เลยไปจุดนี้ เลยไปจุดนี้ ถามว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น รอบหนึ่ง2พายไปบวกกับอีกตรงนี้เท่าไหร่ครับตรงนี้5พายส่วน6นะครับ ก็เป็น2พายบวก5พายส่วน6บวกกันได้เท่าไหร่ล่ะ2พายบวก5พายส่วน6รอบหนึ่งมัน12ใช่ไหมครับ12ไปบวกอีก5ก็จะเป็น17พายส่วน6นั่นเองตรงนี้นะครับหรือนักเรียนอาจจะเอา2พายไปบวกกับ5พายส่วน6ก็ได้นะครับก็จะได้เท่ากัน เลยไปถึงตรงนี้ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ตรงนี้คิดว่านักเรียนทุกคนตอบได้นะครับก็คือ3พายใช่ไหมครับ1รอบมัน2พายบวกอีกพายก็3พาย ถึงตรงนี้ล่ะ ตรงนี้คือส่วน6นะครับก็สังเกตมาแค่นี้คือส่วน6ขึ้นไปแค่นี้นี่ส่วน6จะมี4จุดนี้นะครับ แสดงว่าเกิดจากเท่าไหร่นักเรียนอาจจะเอา1รอบ1รอบก็คือ2พาย2พายไปบวกอีกแค่นี้ส่วนโค้งแค่นี้เราเคยหามาแล้วคือเท่าไหร่ครับตรงนี้7พายส่วน6เอา2พายบวก7พายส่วน6ก็ได้หรือบางคนอาจจะเอา2พายบวกอีกพายก็คือ3พายถึงตรงนี้มันคือ3พาย3พายไปบวกพายส่วน6ก็ได้นะครับมีค่าเท่ากัน นะครับนั้นตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับพิกัดตรงนี้ ตรงนี้19พายส่วน6นะครับ19พายส่วน6นะครับ ต่อไปเลยมาถึงตรงนี้ ตรงนี้จะอ่านค่าเท่าไหร่ นักเรียนก็เอา2พายไปบวก5พายส่วน4นะครับ หรือเอา3พายไปบวกพายส่วน4ได้ไหมก็ได้นะครับ ถ้าเลยไปถึงตรงนี้ อาจจะเอา3พายไปบวกความยาวแค่นี้คือเท่าไหร่พายส่วน3ก็ได้นะครับ3พายไปบวกพายส่วน3หรือจะเอาแค่1รอบ2พายไปบวกกับความยาวข้างนอกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับความยาวข้างนอกตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ครับเนี่ยเอา2พายไปบวกกับตรงนี้เคยอ่านมาแล้วก็คือ4พายส่วน3นะครับ2พายบวก4พายส่วน3หรือเอา3พายบวกพายส่วน3ก็ได้นะครับ เลยไปอีก ตรงนี้แหละเดี๋ยวย้อนมานิดนึง ตรงนี้ก็คือ เท่าไหร่ครับตรงนี้2พายไปบวกกับ 2พายไปบวกกับ3พายส่วน2ใช่ไหมครับ2พายไปบวก3พายส่วน2ก็ลองบวกเข้าไปนะครับ หรือจะเอา3พายไปบวกกับ พายส่วน2ก็ได้นะครับ เลยไปถึงตรงนี้ นะครับถึงจุดนี้ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ อาจจะเอาเหมือนเดิมคือ2พายไปบวกกับความยาวส่วนโค้งข้างนอกก็ได้นะครับตรงนี้คือส่วน3นะครับ2พายไปบวก5พายส่วน3นะครับ2พายไปบวก5พายส่วน3บางคนอาจจะเอา3พายไปบวกกับความยาวแค่นี้ก็ได้นะครับแต่ครูจะใช้2พายก็แล้วกันนะครับ2พายไปบวกกับความยาวข้างนอกนะครับ ต่อไปเลยไปอีก ตรงนี้นะครับพิกัดนี้จะอ่านว่าเท่าไหร่ก็เอา2พายไปบวกกับ ตรงนี้แค่นี้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือ1 2 3 4 5 6 7นะครับ2พายบวก7พายส่วน4หรือบางคนอาจจะเอา มันยังไม่ถึง2รอบแต่เกือบถึง2รอบก็เอา2รอบก็คือ4พายไปลบพายส่วน4ก็ได้นะครับมีค่าเท่ากันหรือจะเอา2พายไปบวก5พายส่วน โทษ7พายส่วน4ก็ได้นะครับ5พายไปบวก7พายส่วน4ก็ได้หรือเอา4พายไปลบพายส่วน4มีค่าเท่ากัน เลยมาถึงตรงนี้ล่ะ นี่ถ้าใช้ง่ายก็คือเอา2รอบก็คือ4พายไปลบพายส่วน6ก็ได้นะครับ2รอบนะครับก็คือ4พาย ไปลบออกพายส่วน6หรือจะเอา2พายคือ1รอบไปบวกกับ ตรงนี้ก็คือ11พายส่วน6ก็ได้มีค่าเท่ากันนะครับอันนี้คือความยาวส่วนโค้งที่นักเรียนควรจะต้องทราบนะครับว่าถ้าค่าแต่ละจุดมันเกินรอบแล้วจะหายังไงนะครับ เช่นเดียวกันแบบตามเข็มนาฬิกาก็แบบเดียวกันเพียงแต่เป็นลบนั่นเองนะครับจะลองให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่น เอาให้มันเกินรอบก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่เกินรอบนักเรียนรู้แล้วนะครับกรณีเกินรอบ เกินรอบตรงนี้ เกินรอบไป เท่าไหร่ครับเนี่ย เกินรอบมา ลบพายส่วน6ใช่ไหมครับรอบหนึ่งคือลบ2พาย ลบ2พายบวกกับอีกลบพายส่วน6ก็เป็นลบ13พายส่วน6นั่นเองตรงนี้ลบ13พายส่วน6ถ้าตรงแค่นี้ลบพายส่วน6แต่มันบวก2พายเข้าไปด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเอา2พายแล้วบวกข้างนอกตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันถ้าเลยไปตรงนี้ นะครับเลยไปตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เป็น1รอบก็คือ2พายไปบวกลบ2พายนะครับไปบวกกับลบพายส่วน4ก็เป็นลบ เท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นส่วน4รอบ1มัน8ใช่ไหมครับก็เป็นลบ9พายส่วน4นะครับ ลบ9พายส่วน4ถ้าตรงนี้ล่ะ เลยไปถึงตรงนี้ ตรงนี้จะอ่านว่าลบเท่าไหร่ครับ นี่ส่วน3ใช่ไหมครับถ้าแค่ข้างนอกเนี่ยลบพายส่วน3เราก็เอาข้างใน1รอบลบ2พายไปบวกกันลบพายส่วน3เข้าไปนะครับหลักการจะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกันนะครับทางลบนักเรียนก็ลองไป ทดสอบและลองอ่านค่านะครับให้เป็นนะครับ ลองดูตัวอย่างอีกสักนิดหนึ่ง ครับกรณีเกินรอบอย่างเช่น รูปนี้ อันนี้เป็นส่วน6นะครับ เช่นอย่างนี้ อันนี้เกิน1รอบนะครับนี่รอบที่1นี่รอบที่2เลยไปนะครับเห็นว่าตรงนี้1รอบ2รอบนักเรียนสังเกตตรงนี้นะครับ2รอบ2รอบไปบวกอีกแค่นี้คือ ส่วน6ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6พาย1นะครับแสดงว่า2รอบก็คือ4พาย4พายไปบวกอีกพายส่วน6นั่นเองนะครับ หาออกมานะครับ4 6 24ก็เป็น25พายส่วน6นั่นเองนะครับ โอเคนะครับนักเรียนคงหาได้นะครับ ถ้าเป็น อย่างนี้แหละนะครับ อันนึง ส่วน4บ้าง ดูรูปนี้ ตรงนี้จะอ่านเท่าไหร่ ครูซ่อนจุดอื่นไปนะครับเหลือเฉพาะส่วน4นักเรียนต้องเล็งจุดเองนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดครูใส่จุดเข้าไปเยอะๆนะครับ มันก็จะมีจุดอย่างนี้นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับนี่คือจุดทั้งหมดนะครับ เห็นว่าตรงนี้คือส่วน4นะครับส่วน4สีเขียวนะครับ ส่วน4ตรงนี้จะอ่านเท่าไหร่ครับตรงนี้ ก็เอา2พายไปบวกเท่าไหร่ครับตรงนี้3พายส่วน4นะครับ นี่แหละคือความยาวส่วนโค้งของเรานะครับ2พายบวก3พายส่วน4เข้าไป โอเคนะครับนักเรียนคิดว่าคงจะพอหาความยาวส่วนโค้งกรณีหมุนทางทวนเข็มเป็นบวกนะครับตามเข็มนาฬิกาเป็นลบนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจและก็สามารถที่จะไปทำแบบฝึกเกี่ยวกับความยาวส่วนโค้งได้นะครับสวัสดีครับ